สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ เราก็มาดูเลยนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง มีปลากระป๋อง ต้นหอม พริกกับกระเทียมที่โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำเปล่า และน้ำมันพืชนะคะ เราก็มาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็คนให้ทั่วกระทะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่โขลกลงไปผัดนะคะ เมื่อพริกกับกระเทียมที่ผัดสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำปลากระป๋องให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่แค่ครึ่งช้อนพอนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูน้ำพริกปลากระป๋องของเรานะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีเมนูแนะนำอยากจะให้ทำนะคะ ก็สามารถเมนมาด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ